สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอีกกับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับตอนนี้เลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะเพื่อนๆนะ ก็วันนี้ครับว่างจากงานละครอีกแล้วนะเราอยู่ที่ไหนหมิว
ไร่ฝนเทียมจังหวัดสระบุรี
ใช่ วันนี้เราจะไปไร่ฝนเทียมกันตอนนี้เราอยู่ที่หน้าทางเข้าเลยเนาะ ก็ความพิเศษของไร่ฝนเทียมนะก็ เพื่อนๆที่มากางเต็นท์ก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกดินกัน ที่ไร่ฝนเทียมนะแล้วก็มีวิวเขานับ360องศาเลยก็เป็นวิวที่ดีมากนะ จะเป็นแบบวิวเขาล้อมรอบเนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะขึ้นไปไร่ฝนเทียมนะเราจะพาเพื่อนๆไปดูทางก่อนจะรีวิวทางด้วยทางขึ้นนะประมาณ 6-7 โลนะเป็นทางขึ้นเขานะ รถผมก็เป็นรถเก๋งนะอย่างที่เห็นนะโอ้โหของเต็มเลยแล้วก็มีเต็นท์หลังคามาด้วยเนาะก็หนักประมาณโอ้โห
ใช่
หลายร้อยโลก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าขึ้นไหวไม่ไหวเนาะ ก็จากคำแนะนำของพี่ๆเขานะก็ เป็นรถเก๋งอะสามารถขึ้นได้นะแต่ว่าห้ามโหลดต่ำใช่ไหม
ใช่
มันเป็นทางลูกรังนะเพื่อนนะประมาณ7กิโล ก็จะใช้เวลาขับสักพักนึงเลยแหละเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะทางเข้าเนาะแล้วเดี๋ยวก็จะไปรีวิวอากาศด้านบนเนาะ ทัศนียภาพด้านบนนะว่าสวยงามขนาดไหนนะ แล้วก็มีอะไรบริการบ้างนะครับห้องน้ำนะวิวต่างๆเนาะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับไร่ฝนเทียมครับเพื่อนครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูทางขึ้นกันเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อยากจังหมอ
นี่ เรามาถึงแล้วนะครับทางเข้านะก็จะเป็นดินดำกับดินแดงนี่ไร่ฝนเทียมโอเค ก็จะขับเข้าไปประมาณ6กิโลถึง7กิโลนะเพื่อนนะ
ขับต่อไปอีก 5 กิโลเมตร
อ๋อ GPS บอก5กิโล ก็เปิด GPS มานะเพื่อนๆก็พิมพ์ว่า ไร่ฝนเทียมเนาะ ทางก็จะแบบ
เป็นทางลูกรัง
ลูกรังประมาณ 5-6 กิโล แต่ดูตามเพจเขาบอก7กิโลนะ ก็ ลูกรังไม่พอนะเดี๋ยวจะมีทางชันด้วยแต่ผมก็จะถ่ายให้ดูนะว่าตรงไหนว่ามันขึ้นยากบ้างนะ
Okay.
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้าไร่นะฝนเทียมแล้วเนาะ ก็เห็นได้ว่ามีการปลูกทานตะวันด้วยนะครับก่อนเข้าไร่นะ ทางขึ้นก็จะชันสักเล็กน้อยเนาะ ก็จะชันประมาณกิโลสุดท้ายนะหมิวเนาะใช่ไหม
ใช่ เพราะก่อนหน้าเนี่ยคือเป็นลูกรังก็จริงแต่แบบว่าเป็นทางลาบเลยขับสบายสบาย
สบายสบายแต่ว่าต้องระวังหินนะครับหินมันชอบผุดขึ้นมากลางถนนนะ กลัวเดี๋ยวถ้ารถโหลดต่ำๆนะมันจะไปกระแทกพวกแข้งด้านล่างนะครับ น้ำมันเดี๋ยวจะรั่วไหลได้นะเพื่อนๆต้องขับแบบระมัดระวังนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าทางขึ้นจะประมาณไหนเนาะ สำหรับผมก็ใช้รถเก๋งนะครับ ทางก็เป็นเนินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ยังไม่ชันอะไรมากนะ ก็ถ้า ชันมากๆนะครับใช้เกียร์ต่ำดึงขึ้นไปนะเพื่อนนะ เริ่มแล้ว
ขึ้นแล้ว
ก็ สำหรับผมก็รถเก๋งนะครับเครื่อง 1,500 เนาะก็ค่อนข้างชันนิดนึงนะเพื่อน แต่ขึ้นได้ ไม่เป็นปัญหานะครับใจเราไปถึงอยู่แล้ว เวลาขับก็ตีวงเนี่ยนะเพื่อนนะอย่าเข้าชิด เดี๋ยวมันขึ้นไม่ได้ ว้าว
ไม่เขาทำเป็นทางคดเคี้ยวแหละมันไม่ได้ชันขึ้นแบบตรงแนวในแนวตรงไง
เพราะว่ามันต้องแบบ เลี้ยวขึ้นนั่นแหละไม่งั้นมันจะขึ้นไม่ได้นะเพื่อนนะ นี่ ถ้าโหลดต่ำเนี่ยมาไม่ได้แน่นอน ระหว่างทางก็มีดอกไม้เต็มเลยเนาะพวกหินนะเพื่อนๆโอ้โห ทางแบบ เท่มากนี่ถึงแล้วโอ้โห ไร่ฝนเทียมเนอะ โอเคโอ้ทางแบบ นี่เราจะเห็นแบบไร่อยู่ไกลๆนะไม่มีคนเลยวันนี้เป็นวันศุกร์นะ ดู
พอมีอยู่
มีคนไหมโอ
มี
้
ติด
หัวอื้อมากเพื่อนๆตอนเนี้ย
โอ้ย
ต้องแบบขับแบบระมัดระวังเนาะ
ลงเขาแล้ว
ขึ้นเขาลงเขานะครับช่วงนี้เนาะสำหรับ ทางมันก็จะแบบ hardcore นิดนึงนะ โอ้ เราก็ยินดีต้อนรับสู่ไร่ฝนเทียมนะเพื่อนๆนะนี่ ก็ใช้เกียร์ต่ำอย่างเดียวต้องระวังด้วยนะเพื่อนๆในการขับขี่นะก็ จะคดเคี้ยวและชันนะกิโลสุดท้ายนะ
กำลังลงเขา
ใช่ขึ้นเขาลูกนี้มาเพื่อไปขึ้นเขาลูกนั้นต่อ ก็ข้ามเขาประมาณ2ลูก อะไรประมาณนี้นะ โอเค เราก็เป็นรถเก๋งนะครับเครื่อง 1,500 นะใช้เกียร์ต่ำขึ้นมานะครับก็ในการขับก็ ส่งรถขึ้นมานะเพื่อนๆนะขับเข้ามาได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ารถต้องเป็นแบบรถเดิมๆนะห้ามโหลดต่ำนะไม่งั
อีก 200 เมตรจุดหมายขอ้งคุณจะอยู่ทางซ้าย
นแบบท้องมันจะแบบขูดแน่นอนผมว่า เพราะหินมันค่อนข้างเยอะนะโหระหว่างทางแบบสวยมาก
สวย
โอเคประมาณนี้ อ้าว เรากำลังจะเข้าไล่จริงๆแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้ ผ่านเขาประมาณ2ลูก ในการเข้ามานะครับ โอ้ย รถเก๋งก็สามารถมาได้นะ รถผมนี่รับรองเองเลย
ขนของหนักมาก
ใช่รถเรานี่แบบของเยอะมากเพื่อนๆเป็นเต็นท์หลังคานะแล้วก็อุปกรณ์แคมป์นี่เต็มลำ น้ำหนักก็โอ้โห500 โลน่าจะเกินผมดูท่าแล้ว นี่เขาลูกสุดท้าย ใจเราไปถึง
โอ้มันเป็นทุ่งหญ้าแบบว่าสี
โอ้โคตรเท่เลยเพื่อน
ปุกปุยอ่ะ
ลุยลุยลุย อย่างบูอย่างบู นี่ 1,500ก็มานะครับนี่ เครื่อง 1,500นะครับ รอบๆก็จะเป็นวิวเขาไปเลยเพื่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
สวยมาก
โคตรสวยนี่ตรงนี้เป็นแบบร้านอาหารร้านข้าวเลยเนี่ย นี่ ขึ้นมาแล้วโอ้โห
Wow.
และแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาถึงไร่ฝนเทียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนะ ก่อนอื่นเลยก็ให้เพื่อนๆนะครับไปติดต่อเจ้าของลานนะครับเราจะได้รู้ว่าเราสามารถกางเต็นท์ตรงไหนได้บ้างเนาะ แต่ผมแนะนำเลยนะใครที่จะมานะครับ ทักมาสอบถามในเพจก่อนนะครับหรือว่าโทรมาก่อนก็ได้เนาะเผื่อติดศุกร์เสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะเป็นพิเศษเลยนะ เพราะส่วนมากนะครับคนที่มานี่ก็จะเหมาลานนะครับตรงโซนดูพระอาทิตย์ตกดินเนาะคือสวยมากๆเลยนะครับเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้
Okay.
แล้วมาวันนี้นะครับก็ใช้เต็นท์หลังคาอีกเช่นเคยนะครับเป็นเต็นท์คู่ใจไปแล้วนะ ก็ราคา 19,500 บาทนะครับใครที่สนใจก็สามารถไปดูรีวิวเต็มได้นะครับในช่องของผมเนาะ วิวสวยมากๆครับสำหรับ ไร่ฝนเทียมนะจังหวัดสระบุรีนะเพื่อนๆ ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเลย โอ้ ลำดับต่อไปนะครับจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศโดยรอบนะครับของไร่ฝนเทียมเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ค่ากลางก็แค่100 บาทเองแบบถูกมากๆครับเพื่อนๆ ก่อนมาก็แนะนำให้โทรมาจองทักมาจองก่อนนะครับ ก็มีเพจอยู่นะครับไร่ฝนเทียมนะ บรรยากาศแบบดีมาก อยู่ในแบบอ้อมกอดของขุนเขาอ่ะเพื่อนๆแล้วก็มีดอกหญ้าดอกไม้นะโอ้โหขึ้นเต็มเลยธรรมชาติสุดๆนะ แบบดูวิวได้360องศาครับสำหรับที่นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์หมดเลยสำหรับตรงนี้นะ สามารถกางได้หมดเลย ที่นี่ก็จะมีทั้งหมด3โซนนะครับ โซนที่นักท่องเที่ยวนิยมที่สุดนะก็คือโซนดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้วย คือแบบวิวดีมาก นักท่องเที่ยวก็จะมานั่งกางเต็นท์นะครับทำอาหาร จิบน้ำละมุดนะครับในการดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ บรรยากาศดีมากครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับก็ มีคนมากางนะครับประมาณ10 กว่าเต็นท์นะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศโอเคเลยนะสำหรับที่นี่นะ เดินทางไม่ไกลด้วยเพื่อนๆรถบ้านรถแคมป์นะครับ สามารถเข้ามาได้นะครับ ที่นี่รับทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์พื้น รถบ้าน คาแคมป์นะครับ รับหมดนะ บรรยากาศแบบคือดีมาก ก็สามารถจองล่วงหน้าได้นะสำหรับใครที่อยากจะแบบปิดโซนเนาะ มากันเยอะๆนะครับ ก็ปิดโซนไปเลย โซนดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ก็เป็นที่นิยมมากนะ และโซนตรงนี้นะครับ คือโซนที่นักท่องเที่ยวชอบที่สุดครับ ก็มากางเต็นท์ดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ บรรยากาศแบบดีมากครับ ดูวิวขุนเขาได้ 360 องศาเลยสำหรับไร่ฝนเทียมนะ โอเค เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันครับเพื่อนๆและนี่คือ อาหารมื้อเย็นของเรานะเพื่อนๆนะ นี่คืออะไรหมิว
หมูหมัก วันนี้เราจะกินจิ้มจุ่ม
หมูหมัก จิ้มจุ่มนะ ที่อร่อยที่สุดในย่านนี้นะเพื่อนๆนะ นี่ เราก็ใช้เป็นเตาแก๊สนะปิกนิกเนาะเป็นแก๊สกระป๋องนะครับ ก็สะดวกสบายมากๆนะ พกไปไหนก็ สะดวกมากๆเลย
มีน้ำเดือด
นี่เราต้มน้ำอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้เลย มันจะมืดไปหน่อยเนาะ วันนี้เรามาวันศุกร์เนาะ คนก็ น้อยไปนิดนึงเนาะ แต่ก็มีอยู่ประมาณ10เต็นท์นะเพื่อนๆนะ มีรถแคมป์ด้วยนะสำหรับไร่ฝนเทียมนะ ใครที่มีรถแคมป์รถบ้านนะ เต็นท์พื้นนะครับ สามารถมาได้หมดนะครับสำหรับที่นี่นะ คนละ100 บาทเท่านั้นเอง ก็รีวิวทางเข้านะ ก็รีวิวไปแล้วเนาะ ก็ประมาณที่ผมได้อธิบายไปเลยนะ ก็สามารถเข้ามาได้ทุกชนิดนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำรถเลยรถโหลดเตี้ย
รถ ใช่รถเก๋งรถเกียร์
เพราะว่าทาง5 กิโลเนี่ยมันแบบเป็นทางลูกรังนะ แล้วก็ขึ้นเขาด้วย โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็ มาดูดาวนะครับทำกับข้าวเนาะ มาพักผ่อนนะเพื่อนๆนะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกเลย บรรยากาศก็แบบที่รีวิวไปเนาะ ก็ดีมากๆเลยครับเพื่อนๆโอเค
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ว้าว นี่คือสุกี้ของเราครับเพื่อนๆ สุกเวล ก็กินท่ามกลางอากาศที่แบบเย็นเลยนะสำหรับ ไร่ฝนเทียมนะเพื่อนๆ ก็อยู่ระหว่าง สระบุรีกับลพบุรีนะสำหรับไร่ฝนเทียม เป็นแบบ ใช้เขตติดกันนะ อันนี้ก็คือสุกี้นะครับที่เราทำกันเองนะเขาเรียกสุกี้หรือหมูจุ่มนะ
ได้หมด
ได้หมดนะ ถ้าสดชื่น แล้วนี่เราก็ มีน้ำจิ้มสุกี้มาด้วยนี่ กินแบบง่ายๆนะเพื่อนนะเดี๋ยวเช้าเก็บของแล้วเดี๋ยว ออกเดินทางกันต่อนะครับ ที่เที่ยวแถวนี้ก็มีเยอะเลยนะสำหรับสระบุรีนะครับลพบุรี หรือใครจะไปปากช่องเขาใหญ่ก็ได้นะติดกันหมดเลย โอเคเดี๋ยวขอ ไปกินหมูจุ่มก่อนนะครับเพื่อนๆ
Okay.
และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สงสัยนะว่าด้านบนมีอะไรขายบ้างนะ ที่นี่ก็มีร้านค้าเหมือนกันนะครับ ก็สามารถมาซื้อมาช็อปกันได้นะครับก็มีพวกลูกชิ้นทอดเนาะ ขนมขบเคี้ยวนะครับแล้วก็น้ำต่างๆนะ น้ำอัดลมน้ำละมุดเนาะก็ราคาไม่แพงนะเพื่อนๆนะ ถือว่าโอเคเลย กำลังจะสร้าง ซุปเปอร์มาร์เก็ตย่อมๆเลยนะสำหรับไร่ฝนเทียม ลำดับต่อไปนะครับจะพาเพื่อนๆไปดูห้องน้ำกันครับ ก็สาวๆหลายคนอาจจะกังวลเนาะเวลามาเที่ยวนอกสถานที่แบบนี้นะผมก็จะพาไปดูนะครับทุกซอกทุกมุมเลย ก็บอกก่อนเลยนะครับที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะครับแล้วก็ มีสัญญาณโทรศัพท์อ่อนๆเนาะสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้บ้างนะในบางจุดนะครับ เพราะว่า รอบตัวเรามีแต่ขุนเขาตรงนั้นเลยเพื่อนๆสัญญาณก็จะอ่อนมาก ก็จะมีไฟนะครับโซลาร์เซลล์นะบริการในตอนคืนเนาะสำหรับจุดนี้ แต่ในการชาร์จแบตชาร์จโทรศัพท์นะครับไม่มีนะเพื่อนๆนะไม่มีไฟฟ้านะครับ ต้องพก power bank มา power box มานะครับสำหรับที่นี่นะ ก็มาอยู่กับธรรมชาติจริงๆครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะครับ ก็จะมีทั้งหมด6ห้องนะเป็นห้องน้ำรวมนะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะมีซิงค์ล้างจานด้วยนะข้างห้องน้ำนะครับ ก็ใครที่ทำกับข้าวเสร็จแล้วเนาะสามารถมา ล้างจานได้ตรงนี้นะเพื่อนๆมาดูห้องน้ำบ้างครับ ก็ถือว่าโอเคนะเป็นห้องน้ำบนเขานะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับห้องน้ำเนาะก็สามารถ สุขาได้อาบน้ำได้นะครับในห้องห้องเดียวเลย ตอนคืนก็จะมีไฟนะครับโซลาร์เซลล์เนาะ เปิดตามทางไว้ตลอดคืนเลยครับสำหรับไร่ฝนเทียม โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับบรรยากาศของไร่ฝนเทียมนะเพื่อนๆนะใครที่อยากจะมาก็สามารถแวะเข้ามาได้นะครับคนละ100 บาทเท่านั้นนะสำหรับกางเต็นท์เนาะ ก็รีวิวทางขึ้น ทุกอย่างไว้เรียบร้อยเลยในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะก็สามารถมาได้นะครับสำหรับรถทุกชนิดเลยแต่ว่าไม่แนะนำรถโหลดเตี้ยนะเพราะว่าทางมันต้องขึ้นเขาไปกิโลเลยนะเพื่อนๆนะ ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วผมไปสืบมานะครับสำหรับไร่ฝนเทียมนี่ชื่อมาได้มาจากไหนนะหมิว
เจ้าของลานน่ะเขาชื่อลุงเทียมก็เลยน่าจะเป็นไร่ฝนเทียม
อ๋อ ใช่เจ้าของลานนะครับชื่อว่าลุงเทียม บริการดีมากนะพอมาถึงนี่ยืนรอต้อนรับเลยราคาบริการก็ถูกมากด้วยแค่100 บาทนะครับ ก็ที่นี่อยู่จังหวัดสระบุรีเนาะ แถวแถวมวกเหล็กใช่ไหมนี่
อำเภอมวกเหล็ก
ก็จะอยู่ระหว่างลพบุรีกับสระบุรีนะมันเป็นกึ่งกลางเนาะแล้วก็วิวนี่แบบ360องศามากเพื่อนๆแบบสวยมากอ่ะเมื่อคืนนี้นอนแบบหนาวมากเนาะ
ใช่
ก็แบบมันเริ่มแบบต้นหนาวนะเพื่อนๆนะก็มีหมอกนิดหน่อยนะแต่สำหรับตอนเช้าเนาะ เขาแบบซ้อนกันแบบหลายหลายลูกมากนะที่นี่นะ ก็ถือว่าเป็นที่ที่แบบ คนที่ชอบแคมปิ้งนะเขาจะมากันเนาะสำหรับไร่ฝนเทียมนะครับ ก็เป็นไร่ที่แบบกำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้เนาะใครที่สนใจก็ลองแวะมาเที่ยวดูกันครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไร่ฝนเทียมก็โอเค คลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆนะ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีครับ